ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวสุวนันท์ พร้อมอุดม ชั้นม.4/1 ค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาศึกษาเกี่ยวกับเคมีที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต จากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์พบว่าน้ำเป็นส่วนประกอบที่พบมากที่สุดในสิ่งมีชีวิต มีประมาณ 65% รองลงมาก็จะเป็นโปรตีน ต่อมาก็จะเป็นลิพิด ซึ่งลิพิดในที่นี้ก็คือไขมัน ส่วนอื่นก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตสารอนินทรีย์และสารอินทรีย์
เยี่ยมมีผู้อาจารย์อาจารย์วันนี้ลองมาฟังไหม
นักวิทยาศาสตร์จึงจำแนก ออกเป็นสารอนินทรีย์
ไม่รู้
Inorganic Substance ประกอบด้วยน้ำ น้ำเป็นสารที่พบมากที่สุดในสิ่งมีชีวิต อย่างที่กล่าวไว้ในตอนต้น น้ำประกอบด้วยไฮโดรเจนและออกซิเจน มีสูตรทางเคมีคือ H2O อะตอมของไฮโดรเจนและออกซิเจน ยึดเหนี่ยวเชื่อมด้วย กันด้วยพันธะโควาเลนต์คือใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน น้ำเป็นโมเลกุลที่มีขั้ว นอกจากน้ำเป็นโมเลกุลที่มีขั้วแล้ว
เอ๊ะเอาน้อยด้วย
น้ำยังมีสมบัติเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้องอีกด้วย ด้วยการยึดเหนี่ยวด้วยพันธะไฮโดรเจน ต่อมาคือแร่ธาตุ แร่ธาตุทำหน้าที่รักษาสมดุล ความเป็นกรดเบสให้แก่ร่างกาย